วันนี้พาน้องจีนมาดูบ้าน วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน อ่า ฉาบแล้ว บ้านเรายังไม่ฉาบมองเห็นแต่ไกล
แต่หลังคาปิดแล้วนี่
หลังคาปิดแล้ว อ่ะทักทายลูกไง
ไม่อยู่ในท้องนะ
จะให้ลูกอยู่ในตูดหรือไงล่ะ
อืม
เออ อ่ะ จีน นู่น มีหลังคาแล้ว
วางรถสวนไปก่อน
รถสวนสวนจตุจักรหรือเปล่าแน่จะขึ้นรั้วแล้วนี่ไง ไม่มีอะไรทำได้ไง บอกแล้วว่า ถ้ามันมาทำมันก็ทำด้วยกันเนี่ย ตามมนเคยบอกเรา
โหดูข้างในฉาบแล้วอ่ะ
ข้างในฉาบข้างในแล้ว ฉาบข้างในแล้วน้องจีนนี่หลังนี้นะ
เพราะอะไร
หลังนี้นะลูก
ปิด
รั้วมาแล้วลูก โอ้ ฉาบแล้วลูก ฉาบแล้วลูก
พ่อมันจะโอเคมากเลย
อ่ะมาม่าถือดิ ป้าจะกลับรถ อ่ะ ถ่ายอยากถ่ายแล้วก็ถ่ายไป
อุ้ยหน้าบ้านก็ขึ้นแล้วหรือ
เออนี่ไงบ้านพี่กวางไง
เฮ้ยเดี๋ยวแอบดูบ้านพี่กวางมัน
นี่ไงหลังเนี่ยยังทำไม่เสร็จเลย มันจะอยู่ได้อยู่นี่สองเดือนเนี่ย
ที่คนคนอยู่นั่นเหรอ
นี่ดูดูที่ดิ
ที่อยู่บนนู้นใช่ไหม
เออ
ไหนว่าเดือนเดียว
ดูดู ดูดูที่ดิ แม่งสะใจจริงว่ะ
ที่จริงเอารั้วออกแล้วก็เป็นที่จอดรถได้ด้วยนะ
อืม
จอดรถได้สิบคันเลย
ฝาท่อหมดแล้วนะ
จะเอาท่อน้ำไอ้บำบัดลงนั่น
แต่บ้านสองชั้นใหญ่กว่าเยอะเลย
บ้านสองชั้นอะไรสองที่จอดสองชั้นทุกหลังนะพี่
เออ
โอ้ทีโคตรท็อป
นี่ห้องพี่แป๊กอันนี้นะลูก
ข้าวแท็ก จอด
เนี่ยเรือทำระแนงตรงเนี้ย ทำตัว L รับ ทำตัว L รับ รั้วขึ้นแล้ว ฐานรั้วมาแล้ว ฉาบข้างในแล้ว อีกสองอาทิตย์อุ้ยเขาเขาต้มอะไรกันด้วย ต้มปลาร้ากินกันเหรอ นี่ขึ้นเสา
อ๋อถ้ารั้วมาก็ทำจะทำรั้วเลย
ใช่ มันก็จะเป็นเจ้าเจ้าอย่างที่พี่แกว่า สองที่จอดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเลย
ใหญ่แค่ที่จอดรถกับเรา มันมันมันที่มันเยอะตรงด้านข้างนี่แหละข้างบ้านนี่แหละ
เท่านั้นเอง
อืม
เท่านั้นก็เหมือนเดิมอ่ะ
แต่ถ้าอยู่บ้านที่อยู่ข้างในมันก็ที่น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ
อืม โอเค
เอามาดู